สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติยากร เตยกระโทก
และนางสาวทัศวรรณ ขำบุรีค่ะ
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ตอนนี้เวลา4 โมงแล้ว เดี๋ยวสักประมาณตี 2เราจะไปตัดยางกันนะคะ ตรงนู้นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตี 2แล้วเพิ่งตื่น รู้สึกงอเงียอยู่เลยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องสู้ ไป
ไปกันเลยค่ะ
แล้ว
ตามเลยค่ะ
ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ
ตอนนี้นะคะก็ได้ถึงสวนยางแล้ว เราไปพบเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
ตามมาค่ะ
นัดได้ตัดยากนะ อ๋อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
แม่น่ะป้าอ๋อเดี๋ยวปราณี
ค่ะ อ๋อ
ป้าปราณี
ค่ะ
ป้าไป
เวลาตัดนี่ตัดกับใครบ้างอะคะ
ตัดไป แฟน
อ๋ออ๋อ แล้วตัดมานานหรือยังคะ
ตัดมา เดี๋ยวเกือบ20 กว่าปีแล้ว
อ๋อค่ะ
25 ปีแล้ว
ค่ะ นี่ทำไมต้องตัดเวลานี้ด้วยอะคะ
ก็ตัดเวลานี้อากาศมันเย็นแล้วก็ยางมันออกดี
อ๋อ
ยางนี่เวลาจะตัดนี่ กี่ปีอะคะต้นยาง
7 ปี
อ๋อ 7
7 ปี
ตัด
ปี
7 ปี6
ได้
ปี เต็มที่7 ปีถึงจะกรีดได้
เรารบกวนให้ป้าอธิบายการกรีดยางหน่อยได้ไหมคะ
ว่ากรีดยังไง
ว่ากรีดยังไง
อ๋อ กรีดนี่ต้องให้มีดเนี่ย90 องศา แล้วก็ไม่ให้ถึงกับเนื้อยางไง
เนื้อยาง
นี่เปลือกแรกเนี่ยนี่เปลือกแรก
แต่ว่าอ๋อ
เนี่ยที่นี่ที่สองแล้วเนี่ยที่สามอ่ะ
ไปดูต้นต่อไปนะคะ
นี่
ไม่เป็นไร
หน้าต่ำตั้มมีดำยาวมัน หลังซอยล่าง นี่พอเปลือกก้ามเนี่ยมันก็ต้องให้ถึงนั่นมั่งถึง เนื้อย่าง ตัวมันตัดหยาแล้ว น้ำมันแข็งมือ
อืม
นี่ขนาดของสวนยางเท่าไหร่อะคะ
ฮะ
ขนาดของสวนยางค่ะ
ขนาดสน
กี่ไร่อะคะ
อ๋อ
ประมาณ
มี หน้าบ้านนี่5 หลาย ทั้งหมดมันคิด ฮะ ทั้งหมดคิดว่าหลายเรื่องหลาย ก็75 ตอน
อ๋อ
เช้านึงได้กี่แผ่นประมาณ
นี่เช้าตอนนี้ได้25 พื้น25 พื้นจะตัดมัดมา
นี่ใช้เวลาตัดประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง แต่ก้อนแรเบอร์หน้าเปลือแหลนี่นะ3 ชั่วโมงก็แรกแล้ว มีเปลือซ้ำตัดยาง
มันน้อยมาตรงนี้อะ
ตัดได้เหรอ
นี่ก็คือตัดไว้ก่อนแล้ว
เราจะ
เก็บ
ตอน
ตอน
ประมาณ
เช้า
เช้า
กี่ตอนเช้าใช่ไหมคะ
จะตอนเช้า เปลือกซ้ำตัดยาง
อืม
เบา
นี่มีดใช้มีดอะไรอะคะใช้
มีก็มีกีจ้างเดี๋ยวใช้จุดโผมีกาปลาม่วง
อ๋อ มันเป็นมีดโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
มีโดยเฉพาะเลย
ขอดูมีดตรง นี้ ต้องงอตรงนี้แหละ ตรงปลาย
ปลายหมี
ค่ะ
เหนียงนี่ต้องตัดตรงเหนียงนี่ ให้มันเป็นร่อง
อืม
ต้องเหนียง
เดี๋ยวเราจะลองหัดทำดูนะคะ
ตัดต้นต่ำๆมาไว้ตัดหนา
ตัดต้นต่ำๆก็ได้นะ
เออไปเลยต่ำๆก็ได้ต่ำๆนี่มัน นี่ตัดมัน น้ำไม่อ่ะ
เดี๋
เดี๋ยว
ยวมาเข้าไปเลย
ตัดไป เป็นมือตรงนี้นะ
ไม่ก็กรีดให้นั่นออกมา
ลามีนะเนี่ย ทิ้งถ่ายรูปเลย
ง่ายนิดเดียวค่ะ
ฮะ
ง่ายนิด
ง่ายนิดเดียว
ตอนนี้เราก็ถ่าย ตอนกรีดกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับกันไปนอนก่อน
นี่นะคะเรามาถึงโรงจักรที่จะทำแผ่นนะคะ เดี๋ยวตอน
ตอนเช้ามาดูกันอีกทีค่ะ
เช้ามาอีกที
6 โมงค่ะ
ขณะนี้ก็เวลา ตี 4ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลา6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บน้ำยางกันค่ะ ตามมาค่ะ เอามาทำ
ทางนี้
มันเดินง่าย
ป้าปานีคะแล้วใช้อุปกรณ์อะไรเก็บบ้างคะ
เนี่ยใช้ไม้กวาด
ไม้กวาดกับถัง
ไม้กวาด ถัง ลงยาง
แล้วนี่จะไม่ไหลอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ไหลแล้ว อ๋อมันย้อย หมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันก็แห้ง
เดี๋ยวมันแห้ง
ค่ะแล้วถ้าถูกนี่ไม่คันนะคะแบบนี้ยาง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ป้าคะถ้าฝนตกนี่ทำไมเขาถึงไม่ตัดกันนะคะ
ก็ฝนตกก็ ต้นยางมันเปียกแล้วพอมาตัดต้นเนี่ยมันจะซึมไหลออกข้างหมด มันไม่ไหลไปลงร่องยาง ก็ตอน
หน้าก็จะเสีย
เปลือกนี่มันเปียกแค่หน้ามัน
คือเม็ดยาง
พอมันหล่นมาจากต้นนะคะ มันก็กลายเป็นต้นใหม่เนี่ยค่ะ
เสร็จเนี่ยมาเอาว่างไปอุ้ย
แกะแล้วก็มากอง
เออ
แล้วไอ้เศษที่ว่าเหลือจากเมื่อคืนเอาทำอะไรคะ
เอาเป็นเศษยางเนี่ย เศษยาง แล้วตาเด็ดแห้งน้ำตาได้
นี่นะคะคือการแยกเศษออกจากน้ำยางค่ะ ที่ยางเขาจะเอาไปหลอมละลายทำเป็น ยางรถยนต์
น้ำกรดที่เราจะผสม
ชื่อว่ากรดซัลฟูริกค่ะ
ผสมกับน้ำแล้วเนี่ยผสมกับน้ำแล้ว ใส่จอน
ต้องใช้กระจก
ยกเนี่ยเยอะกวนหน่อยให้แคนขอแคน นี่แก่ใจได้เนี่ยตั้งไว้ ประมาณ30 นาที
ใส่กรดมันจะเหนียวขึ้นใช่ไหมคะ
มันจะจับตัว เนี่ยได้เนี่ยมันจะแท่ง
ทิ้งไว้ 30 นาที
นะประมาณ 30 นาที
ค่ะ
จากที่สรุปผ่านมานะคะ คือเราเอาน้ำยางเนี่ยมากรองเพื่อแยกขี้ยางออกจากน้ำยางนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เอาน้ำยางเนี่ยมา3 ลิตร มาผสมกับน้ำอีกลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งแยกกรดซัลฟิวริกผสมกับน้ำประมาณ1ถ้วยตวงเอามาใส่ในน้ำยางจากนั้นก็คนให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณ30นาทีค่ะ
แผ่นกรอง
นี่นะคะ
นี่ก็ทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันนิ่มๆ
เริ่มแข็งตัว
เริ่มจะแข็งตัวแล้ว
ตึงตึง
ได้
เริ่มแข็งเริ่มเหนียว ทางสายวิทยาทำ
ตอนนี้ ไม่เป็นไรต้องไปนั่งข้างๆ
เลยหลุดเนี่ย
พิมพ์ พิมพ์
นี่คอยมาทางนี้
มาอยู่ฝั่งนี้
โอ้
แผ่นยางที่ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีจะเป็นสภาพอย่างนี้ค่ะ
นี่ตกวันหนึ่งทำได้กี่แผ่นนะคะ
ฮะ
วันหนึ่งทำได้กี่แผ่นนะคะ
มันแล้วแต่กรีดได้3 ถึงนั้น
ค่ะละแผ่น
เนี่ยเพราะว่าเน้นอ่อนก็ต้องเน้นแหละ ต้องปล่อยแข้งปล่อยไม่เน้นออกถ้าจับก็ไม่ได้ไม่ยืด เนี่ยได้อะ ครับ
เหนียวมากเลยค่ะ
ครับจ้ะ
ต่อไปจะนำเข้าเครื่องจักรแล้วนะคะ
เข้าเครื่องรีดยาง เครื่องรีดพูดอะไร
ใช่ไหม
จากรีดยาง
อ่ะหมายมุ่นเลย
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
แล้ว ฝั่งนู้นนะ
มีข้าวเอาข้าวรีดครั้งที่ครั้งแรก เนี่ยสองครั้งถึงแล้วนะข้าว
รีดครั้งแรกนะคะ
กับลายนะ ดูที่ ครั้งแรก สองครั้ง เดี๋ยว
ทำ2 ครั้ง
มีครั้งที่สอง
ปรับให้มันบาง
มันบางลงมา ถ้าทำไม่บางก็เข้าตามครั้ง
รีดจนว่ามันจะบาง
นี่คือที่ปรับนี่ให้มันบางใช่ไหมคะท่านเดียว
ใช่ นะ ปรับไม่ดี มีข้าวลาย
ก็คือการเข้าลาย ของยางค่ะแผ่นยาง
ปิด
อีกด้านอีกด้าน
มีนักเธอไหม
หนัก
ข้าวโถ
ปั๊มลายออกมา
มันจะอ่านเนื้อ
ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกล
แทงย่างแล้วก็สีเลย
อ๋อ
แต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ
ได้
นำมาผึ่งแดดจนกว่าแผ่นยางจะแห้งนะคะประมาณกี่วันได้คะ
พึ่งแดด กลางแดด2 วัน
ประมาณ2 วันนะคะ
2 วันแล้วเอาแป๊บข้าวลงแป๊บ ห้อยเราจะมีล้าง เอาพึ่งมาล้าง
สวยมากเลยค่ะแผ่นนี้
<laughs> ดอกไม้มุ่น
ตัวเองหมุนเอง
ค่ะคือถ้าใบร่วงนี่จะตัดได้ไหมคะ
ไม่ตัดได้
ค่ะจะตัดได้ช่วงไหนบ้างอะคะ
ช่วง ถ้าใบร่วงก็ประมาณ2 เดือนเดือน มีนากับเมษาเนี่ยตัดไม่ได้
กับ ตัดไม่ได้นะคะ
ต้องตัดได้ต้นปลายเดือนพฤษภา
อ๋อค่ะ
ปลายเดือนพฤษภาก็เริ่มกรีดใหม่
แล้วถ้าฝนตกก็คือตัดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ตัดไม่ได้ตัดบ้าน
มันจะทำให้หน้า
ตัดไม่ได้ หน้าเสีย
เสีย
หน้ายางเสีย
ค่ะ
และตัดก็น้ำยาง
ค่ะเริ่มตัดยางนี่จะเริ่มตัดได้ตอนไหนอะคะ
ตอนต้นยางอายุ6 ปี
6 ปี 7 ปีประมาณนี้
6 ปี 7 ปี
ค่ะแล้วถ้าน้ำยางออกนี่จะออกถึงกี่ปีได้คะถึง
30 ปี
30 ปีแล้วก็โค่น
ก็แล้วก็โค่นปลูกใหม่
ปลูกใหม่ค่ะ
ตอนนี้ตอนใบร่วงเดือนเมษาเลย
มีนาเมษาที่ใบร่วงก็ค่อยใส่ปุ๋ย
นั้นทั้งปีนั้นใส่แต่ตอนนั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ ปีละครั้ง
อ๋อ
ต้นเดือนพฤษภาใส่ปุ๋ย นั่นแหละ วิธีเก็บรักษาก็ผึ่งแดด2 วันแล้วก็เก็บข้าวลงเก็บยางแล้วก็เอาไปผึ่งไว้อีกเนี่ยผึ่งแบบนี้ไว้ในโรงเก็บยาง
ถึงไว้ในที่ร่ม
ใช่ใช่มีที่ร่ม แล้วก็แห้งจนว่าเป็นแก้วเลยเป็นสีใสเลย
ไปดูโรงเก็บยางดีกว่า
อุ้ย มีตัวอย่างไหมคะ
มีเนี่ย
ไปดูตัวอย่าง
ไปดูตัวอย่างกันค่ะ
ถ้าฝนตกเนี่ยมันก่อนฝนตกนี่มันเป็นแก้วมันเหลืองแล้วเนี่ยเพราะถ้าโดนฝนมันจะ เนี่ย
จะออกดำ
เป็นรา เนี่ย แต่ถ้าอากาศมันเย็นเนี่ยมันจะถ้ามีฝนเนี่ยมันจะเป็นราทันที
แล้วราคามันจะตกไหมคะ
ไม่ตกเท่าเดิม ไม่ตก255แล้วก็600
เลย
600ดีกว่า น้ำไม่ค่อย
ราคาสูงกว่าไหมคะ
ไม่ราคาเท่ากัน
ให้น้ำยางเยอะกว่า
ให้น้ำยางเยอะกว่าแล้วก็ มันไม่เป็นโรคด้วย600อ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นโรค
ถ้ายางเป็นโรคนี่มันยังไงอะคะคือ
มันไม่ค่อยออกน้ำยาง
อ๋อไม่สวย
ไม่สวยมันต้นมันจะดำหน้ามันจะดำเลย ไม่สวยเปลือกมันจะเน่า5 บาท
ตอนนี้ ยางราคา
85 บาท
85 บาทนะคะ
1 กิโล85
ต่อแผ่นใช่ไหมคะ
ต่อ
ต่อ 1
เอา
กิโล
ต่อกิโล
กิโล
กิโลละ85 บาท
กิโล85 บาท
แล้วน้ำยางนี่กิโลเท่าอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
น้ำยางอ่ะ
น้ำยาง
ถ้าขายแต่น้ำยาง
ถ้าขายแบบเป็น
เป็นน้ำอะค่ะ
เป็นน้ำอ่ะอ๋อเป็นน้ำก็80ถ้วนถ้าเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อ
เป็นน้ำมันถูกกว่าพื้นฮะ
แล้ว นี่ ใช้ไปแปรรูปอะไรได้บ้างอะคะ
ราคาไปทำ อะไรทำยางรถยนต์เนี่ย
อ๋อ
ยางรถยนต์มันเป็นพวกยางเนี่ย
ยาง
พวกส่วนมากทำยางรถยนต์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วขี้ยางนี่ขาย กิโล
ที่ยางโลละ48ตอนนี้
ขี้ยางโลละ48
เศษยาง
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าปานีมากนะคะ
สวัสดีนะสวัสดี
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยางพาราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ